พี่ถาปนีทานข้าวด้วยกัน มาพี่ๆทุกท่านทานข้าวด้วยกันนะคะ น้ำพริกทูน่า อร่อยอร่อย แม่น้องเล สวัสดีจ้าแม่น้องเลทานข้าวเที่ยงด้วยกันเร็ว ขอบคุณนะคะ มาเร็ว น้ำพริกทูน่า ซื้อแบบสำเร็จนะคะ ไม่ได้ทำเอง น้ำพริกทูน่ากระป๋อง ผักจากสวน หิวข้าวแล้ว พี่รัตนาพรมีแตงกับขนมจีน เดี๋ยวตำกินดีกว่า <laughs> จ้า จัดเลยแม่น้องเลจัดเลย เที่ยงพอดีค่ะ เที่ยงพอดี กินให้แซ่บๆเด้อ นี่มีปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ เนื้อเขาแบบว่า เยอะมาก ปลาอินทรีแดดเดียว แต่ยอมรับว่าน้ำพริกเขาอร่อยนะ น้ำพริกทูน่าแบบกล่องนะคะ แบบสำเร็จนะ แบบสำเร็จ สะดวกสบาย มะเขือจากสวน มะเขือจากสวนแม่บ้าน กรอบอร่อย <laughs> กินอะไรดี <laughs> เลือกไม่ถูกเลยอะไรก็อร่อยอ่ะ <laughs> อืม แต่มาม่าก็หิว <laughs> ตำแตงขนมจีนมาม่าเหมือนกันเลยแม่น้องเลวันนี้นั่งคิดอยู่ว่า จะกินมาม่าหรือว่าจะกินน้ำพริกดี ก็เลยตัดสินใจกินน้ำพริก บอกมาม่าไว้ได้ กินน้ำพริกก่อน อร่อยอ่ะ ผักจะหมดก่อนข้าวแล้ว <laughs> มีหลายอย่างให้เลือกเลย ไม่รู้จะกินอะไรดีใช่ไหมคะแม่น้องเล พี่ฮักเด้อ NP สวัสดียามเที่ยงน้องนวลนวลและนวล <laughs> สวัสดีค่ะพี่ NP ฮักเด้อ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ได้อะไรกินเที่ยงกันเนาะพี่ๆทุกคน ตอนเที่ยงได้อะไรกินเที่ยงกันเนาะ พี่ฮักเด้อมาเด้อมาเด้อขอบอกเลยว่าน้ำพริกอร่อยมาก แต่ว่าเขาจะรสเผ็ดนิดนึงแต่นวลทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งก็เลยได้ใส่นิดเดียว อร่อยมากสุดยอด